ไหนดูดิเยอะไหม
เดี๋ยวแม่หน้าแม่เห็นไหมน่ะ หน้าแม่ หน้าแม่ หน้าแม่เห็นไหมน่ะ
ว่ายมาแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราไปดู มาแล้วเว้ยขวา ขวามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้ว
แม่มายืนถ่ายตรงนี้ดิ แม่ตรงนี้นี่ ขวามาถ่ายตรงนี้นี่นี่
ไหนไหนไหน
มานี่นี่ พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
หวี ใหญ่มากอ่ะ
ไหนอะ ไปแล้ว
อุ้ยแม่มัน โอ้แม่ถ้าตรงไปนี่
เรียบร้อย
ตายแน่
มีตรงไหนอีกนะ
นั่นน่ะ มาเราเข้าไปดูอีกอันนึง
อุ้ยนู่นมาแล้ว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 
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ย
ได้ จระเข้น่ะ จระเข้เป็นแถวเลย
มีกี่ตัว
ไม่รู้น่าจะมี
นี่ที่นี่เขาเรียกที่อะไร ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรมาเฟีย
บึงบอระเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์
อ๋อ
อุ้ยแม่นี่นี่นี่
ไหน
นั่นนั่นน่ะ เห็นไหม
อู้น่ะ ตัวเล็ก
ตัวเล็ก
นี่ร้อนไหม
แม่มีม่วงไหม
อย่าวิ่งอย่าวิ่งเดินเดิน
อุ้ยแม่นี่นี่
ไหนไหนไหน
มันเยอะ
อันนี้ตัวจริงหรือตัวปลอม
น่าจะตัวจริงตัวเนี้ย
ไหนนะ
เนี่ยเห็นไหม
อู้ใกล้มากเลย เรียกว่าอะไรชื่อว่าอะไร
เอาไม่ดำน้ำหายไปแล้ว
ฮะ
ดำน้ำหายไปแล้ว
เอาไปแล้ว หายไปแล้ว
ตรงนี้ก็จะเป็นให้เราดู แม่ก็มีนกไป มีนกไปกินน้ำด้วยเนี่ย
มีนกมากินน้ำด้วย
เนี่ยแต่
ที่นี่คือที่ไหนนะ
บึงบอระเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์
อันนี้เขาเรียกเป็นฟาร์มจระเข้หรือว่าเขาเลี้ยงไว้หรือยังไงมาเฟีย
เลี้ยงไว้
เขาเลี้ยงไว้
เลี้ยงไว้กี่ปี
เหรอ
จระเข้ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็น
โอ้นั่นอ๋อกิ่งไม้ไม่ใช่จระเข้ เออนึกว่าจระเข้
มันไม่ใช่ที่มันเป็นกิ่งไม้
เป็นกิ่งไม้ นี่เราสามารถมาให้อาหารปลาได้ อาหารจระเข้ได้นะ
ใช่ แต่ร้อนแล้วว่าเหงื่อแตกแล้ว
แดดร้อนแล้วไปค่อยๆค่อยๆ นี่ฟาร์มจระเข้นครสวรรค์นะคะบลืบ นี่ จระเข้ก็จะอยู่ในน้ำ ก็จะดำน้ำน่าจะร้อนอยู่
นี่แม่มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเจอแล้วหนึ่งตัว
แม่มาแล้ว
มีหลายนะคะ มีประมาณ100 กว่าตัวได้ นี่ มาแล้วมาใกล้ๆเลย มันนึกว่าเราจะเอาอาหารมาให้มันกินหรือเปล่า
มันน่าจะหิวอ่ะ
น่าจะหิวไหมมาเฟีย
ไปแม่เราไปซื้ออาหารให้มันกินก่อน แม่มันหิวแล้วเนี่ยไอตัวเนี้ย
มันกินแล้วแหละ
มันน่ายังไม่ได้กินนะ
โอเค bye bye ก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ามาเฟีย หันมา เฟียหันมา เอาเร็วๆวิมหันมาก่อน bye bye
ไปเราจะไปดู เราเอาอาหารให้จระเข้ก่อนนะ
สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ